สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Joy Sophia Channel วันนี้จอยจะมาทำกุ้งชุบแป้งทอดให้ดูนะคะ วันนี้มีลูกค้าสั่ง ชุดหนึ่งชุดใหญ่ ชุดใหญ่ก็จะได้กุ้ง ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย แล้วก็จะมา จะผสมกับแป้งไว้แล้วนะคะ ผสมกับแป้งใส่เครื่องปรุงไว้เรียบร้อย แล้วก็จะก็จะมาใส่นี่เลยค่ะ ใส่กับ เกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงไปทอดกันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว กุ้งใกล้จะได้ที่แล้วค่ะทุกคน กุ้งนี่เขาจะสุกง่ายค่ะไม่เหมือนไก่ ไก่จะต้องทำให้สุก แต่กุ้งเขาจะสุกง่าย สุกแล้วค่ะทุกคน สีน่าทานไหมคะเดี๋ยวไปจัดจานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ มาจัดใส่กล่องกันเลยที่ทำงานก็จะเป็นกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมนะคะเวลาเอาให้ลูกค้าก็จะเป็นกล่องโฟมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งลงไป นี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วก็จะมีเดี๋ยวเอาซอสด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joy Sophia นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ เอ่อเมื่อกี้จอยได้ ทำกุ้งไปให้ดูแล้วนะคะ แล้วจอยจะมาชิมให้ดูแม่ค้าชิมก่อนเนาะให้แม่ค้าชิมก่อนว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้แม่ค้าหนาวค่ะเพื่อนๆอากาศหนาวมาก เอ่อได้เวลาอาหารกลางวันพอดี แม่ค้าก็เลยขอชิมก่อนนะคะ กุ้ง เนี่ยค่ะ กุ้ง กุ้งชุบแป้งทอด เป็นประมาณนี้ แม่ค้ามาชิมก่อนเลยว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงเนาะอืม กุ้งตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆดูดิ ตัวใหญ่มากๆนั่นแหละจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม อืม เพื่อนๆจะทำน้ำจิ้มบ๊วยกินด้วยก็ได้นะคะ แต่ที่ร้านไม่มีน้ำจิ้มบ๊วยแตงกวาอืมอร่อยค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Joy Sophia Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดี